เร็ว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 หมดยังหมดยัง
ขอบคุณมากเลยครับ
หมดยัง
ครับ
หมดยัง
สุด
เอาไหม เอาเค้กไหม
ๆขอบคุณครับ
โอ้ เอาไหม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
หมดยังเหมือนที่บอลบอกไว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะ
เหมือนที่บอกไว้ว่าเราจะ
ครับ
เราจะ
ร่วมทำบุญกัน
ค่ะนะคะ
วันนี้นั่นเอง
โอ้โห
โอ้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
มา ซีดีแบบนี้ มีใครอยากได้ไหม เหมือนที่บอลบอกไว้ว่าวันนี้ริทจะมาประมูลเอาเงินเพื่อเข้าสมทบกองทุนวันศรีนครินทร์นั่นเองนะครับผม
ก็วันนี้ริทก็กลับมาคณะแพทย์ของริทนะครับมหาลัยขอนแก่นของริทก็คือจะมาช่วยคณะครับมา
วันนี้บอกได้เลย
เนื่องใน วันศรีนครินทร์นะครับก็
ใช่แล้ว
คือก็ต้องการเงินไปสมทบทุนกองทุนนะครับเพื่อที่จะ ช่วยเหลือคนป่วยอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนช่วยๆกันนะครับวันนี้อยากให้บริจาคเงินกันเยอะๆนะครับวันนี้
ใช่แล้ววันนี้มีซีดีมาทั้งหมด5แผ่น
มีซีดีมา5แผ่นครับ
ใช่แล้วแล้วริทจะเซ็นให้ด้วยป่ะ
เซ็นให้ครับ
เซ็นให้ด้วยถ่ายรูปด้วยนะแถมให้ไปเลย มาเอากับแผ่นแรกเลยดีกว่าแผ่นแรกแผ่นแรกแผ่นแรก เริ่มต้นประมูลอยู่ที่9บาท เท่าไหร่นะ10บาท ใจเย็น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 60บาท68บาท101 300ครับ368 500 888เดี๋ยว800จะมา600เลย เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะเมื่อกี้888มีอีกไหม มีไหมเอา แกะหรือยังครับ มีไหม เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ900บาท 1,000 บาท ผมมี10แผ่นใจเย็น เอาสิ เอาทิชชู่มา เอาทิชชู่มา เอาทิชชู่ไหม
ทิชชู่
หยุด
พร้อมซีดีนะคะ
หยุด หยุด ใครประมูลแผ่นนี้ครับ ยังอยู่ที่ 1,000 บาท ปิดเลยนะ แผ่นแรกปิดเลยนะ 1,100 1,100 บาทครับ 1,500 บาท 1,500 บาทนับ 1 1,500 บาทนับ 2เชิญครับ สำหรับ เฮ้ยทิชชู่อย่างเปียกเอามาทำไมเนี่ย เอามาทำไมเนี่ย 1,500หายไปไหน 1,500หายไปไหนมาเร็วเร็ว ขึ้นมาเลยครับ 1,500 บาทขึ้นมาเลยเซ็นเลยครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ซีดีแผ่นนี้ยังไม่มีการเซ็นนะเอาเซ็น คุณเฮงแถม
แผ่นที่สองเลยนะคะ
มาแผ่นที่สองครับ แผ่นที่สองยังอยู่ที่ อ่ะ